I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the
สวัสดีครับพบกับพี่หนึ่ง First One อีกครั้งนะครับ ในรายการ Easy Excel ทำทุกวันมันก็ง่าย วันนี้พี่จะมาสอนวิธีการค้นหารายการที่มันซ้ำกันนะครับในจากข้อมูลหลาย ๆ ช่องหลาย ๆ เซลล์นะครับ อย่างตอนนี้นะครับตัวอย่างของพี่ก็คือพี่กำลังทำตารางกะของพนักงานอยู่เนาะซึ่งพี่จะมีอยู่ทั้งหมด 3 กะนะครับกะ A กะ B กะ C นะครับซึ่งรหัสพนักงานในช่องนี้นะครับมันเอามาจากในส่วนของ Database นะครับพนักงานแต่ละคนชื่ออะไรอยู่แผนกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็กำลังจะเตรียมทำเรื่องของไฟล์คิดเงินเดือนนะครับ ทีนี้นะครับพี่เจอปัญหาว่าพี่ไม่มั่นใจว่ารหัสพนักงานเนี่ยมันซ้ำกันอยู่ในตารางอื่นหรือเปล่าเนาะปกตินะครับน้องบางคนอาจจะใช้วิธีการแบบนี้นะครับก็คือไป Copy รหัสมา 1 รหัสเนาะเสร็จแล้วก็ใช้ Ctrl F นะครับแล้วก็วางมันลงไปนะครับ เสร็จแล้วก็กด Find All นะครับถ้ามันขึ้นอันเดียวนะครับขึ้นอันเดียวแบบนี้ แสดงว่ามันมีแค่บรรทัดเดียวนะครับ แต่หากเราไป Copy มานะครับ เสร็จแล้วเอามาวางแล้วก็กด Find All นะครับแล้วมันขึ้นเป็น 2 บรรทัดนะครับสมมติฟึบเนี่ยครับขึ้นเป็น 2 บรรทัดแบบนี้ แสดงว่ามันมี 2 ที่นะครับ ที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงนี้เนาะ F 21นะครับกับอีกที่หนึ่งก็คืออยู่ที่J5 ตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ มันคือซ้ำกันเนาะแต่การจะมาทำอย่างเงี้ยครับทุก ๆ อันเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรเนาะพี่มีวิธีลัดง่ายๆนะครับ ก็คือเราจะใช้วิธีการเอาสูตร count if นะครับมาจับมือกับตัว conditional formatting เพื่อหารายการที่มันซ้ำและให้มัน alert เราอัตโนมัติทันทีเลยนะครับ โดยการคุมนะครับข้อมูลนะครับตั้งแต่เซลล์แรกที่เราต้องการเนาะไปจนถึงเซลล์สุดท้ายของตารางสุดท้ายของเราเลยนะครับ ก็คือช่วงของข้อมูลทั้งหมดที่เราต้องการจะตรวจสอบนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่ Home ครับ แล้วก็มาเลือกตรง conditional formatting นะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ new rule ได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลือกตรงนี้นะครับ use a formula to determine which cell to format นะครับ หรือเอาง่ายๆเนาะอันสุดท้ายนี่แหละนะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกตรง format value นะครับ ในช่องนี้นะ ช่องสำหรับ format ใส่ formula นะครับ แล้วเราก็พิมพ์สูตรเข้าไปเลยครับ เท่ากับ count if ครับ count นะครับ if เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ แล้วเราก็ไปคุมข้อมูลเนาะ ช่องแรกของตารางแรกนะครับ คุมมาจนถึงช่องสุดท้ายของตารางสุดท้ายเหมือนกันนะครับ สังเกตดูดีๆเนาะ ต้องมี sign ดอลลาร์ขึ้นนะครับ ห้ามไม่มี sign ดอลลาร์นะครับ ต้องมี sign ดอลลาร์ เสร็จแล้วใส่เป็นลูกน้ำนะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่เซลล์ B5 ก็คือเซลล์แรกของเรานะครับ เซลล์แรกของตารางแรกนะครับ เสมอนะ ต้องเป็นเซลล์แรกของตารางแรกเสมอนะครับปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ เอา sign ดอลลาร์ของไอตัวเซลล์แรกของตารางแรกเนี่ยออกนะครับ โดยการคุมในส่วนของเซลล์แรกนะครับ แล้วก็กด F4 จนกว่า sign ดอลลาร์จะหายไปจนหมดนะครับ พอ sign ดอลลาร์หายหมดแล้วเนาะเราก็ใส่วงเล็บปิดได้เลยนะครับ ตรงนี้ความหมายของมันก็คือนะครับ เราจะบอกว่าให้ไป count if นะครับ B5 ก็คือข้อความนะครับที่อยู่ในเซลล์ B5 นะครับ แล้วก็ไปเขาในช่อง B5 จนถึง L25 นะครับ ก็คือตารางทั้งหมดเนี้ยนะครับว่ามันมีอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพี่บอกว่าถ้าเกิดนับแล้วเนี่ยมันมากกว่า 1 นะครับ พี่จะให้ format cell เนี่ยเปลี่ยนเป็นนะครับ fill เนี่ยจะให้เปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ แล้วฟอนต์เนี่ยพี่จะให้เปลี่ยนเป็นสีขาวสมมตินะครับ เสร็จแล้วพี่กดโอเคนะครับ แล้วกดโอเคออกมาเลยเห็นไหมครับ ตัวที่มันซ้ำกันเนาะมันจะขึ้นเป็นสีแดงอัตโนมัติเลยนะครับเหมือนเมื่อกี้เนาะที่เราทำก็คือ G0023 ก็คือจะมีอยู่ในช่องนี้กับช่องนี้เห็นไหมครับเราก็ลบออก1ตัวนะครับพอเราลบออกแล้วปุ๊บมันก็จะไม่ซ้ำพอไม่ซ้ำเสร็จตัวนี้มันจะหายนะครับไฮไลท์มันจะหายไปโดยอัตโนมัติเลยเนาะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับมันซ้ำปุ๊บแล้วก็เอาออกนะครับทีนี้เราก็มั่นใจแล้วว่าในตารางของเราทั้ง3การเนี่ยไม่มีตัวซ้ำกันนะครับแล้วพี่จะใส่รหัสของพนักงานใหม่เข้าไปอีก1คนนะครับสมมุติว่าเป็นรหัส C นะครับ0023เสร็จแล้วกด enter เนี่ยครับถ้ามันซ้ำกันมันจะโชว์ alert เราทันทีอัตโนมัติเนาะเราก็ลบออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นรหัสอื่นนะครับ อย่างนี้นะครับซึ่งถ้ามันไม่ซ้ำกันนะครับมันก็จะไม่มีไฮไลท์อะไรขึ้นมาทั้งนั้นเนาะอันนี้ก็จะเป็นกลเม็ดง่ายๆนะครับที่พี่ใช้ในการทำข้อมูลจำนวนมากๆนะครับเราต้องการจะตรวจสอบไม่ให้มันมีรายการที่ซ้ำกันนะครับ หากน้องๆชอบใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ติชมเข้ามาในคอมเมนต์ข้างใต้นี้นะครับเพื่อให้พี่พัฒนาวิธีการเรียนการสอนกันต่อไปเนาะหรืออยากจะรู้สูตรอยากจะรู้วิธีการแก้ไขปัญหาอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวพี่จะทำคลิปให้นะครับและที่สำคัญนะครับแชร์ความรู้นี้ให้กับเพื่อนของเราด้วยนะครับเราจะได้เก่ง Excel ไปด้วยกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ